วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง Past Simple Tense เรามาดูกันว่า Past Simple Tense คืออะไร ไปดูกันเลย Past Simple Tense เป็นรูปพื้นฐานของ tense ที่ใช้บอกเหตุการณ์ในอดีต หรือว่ากิจวัตรที่เคยทำประจำในอดีต และจบไปแล้วนั่นเอง โดย Past Simple Tense จะมีโครงสร้างประโยคดังนี้ ประโยคบอกเล่าจะประกอบด้วย subject บวก verb 2 เช่น I went to the park yesterday. ประโยคปฏิเสธประกอบด้วย subject บวก did not บวก verb 1 เช่น She did not come to Thailand last year. ประโยคคำถามประกอบด้วย did บวก subject บวก verb 1 เช่น Did you see Jane at school last week? Past Simple Tense จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท นั่นก็คือ regular verb และ irregular verb. Regular verb จะใช้บอกอดีต โดยเติม ed หลังกริยา ตัวอย่างเช่น call เติม ed เข้าไปกลายเป็น called. Wait เติม ed กลายเป็น waited. Close เติม ed กลายเป็น closed. ในกรณีที่ลงท้ายด้วย e เติม d ได้เลย Study เติม ed กลายเป็น studied. ในกรณีที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed. Irregular verb หมายถึงกริยาที่ไม่ปกติ หรือกริยาที่เปลี่ยนรูป ตัวอย่างเช่น buy จะกลายเป็น bought, run จะกลายเป็น ran, write จะกลายเป็น wrote. Irregular verb ในภาษาอังกฤษมีอยู่ประมาณ 200 คำ เพื่อง่ายต่อการท่องจำ สามารถจำแนกได้ออกเป็น 4 ประเภท นั่นก็คือ 1. กริยาที่มีรูปเหมือนกันทั้ง 3 ช่อง 2. กริยาช่องที่ 2 กับช่องที่ 3 เหมือนกัน 3. กริยาที่ช่องที่ 1 กับช่องที่ 3 เหมือนกัน และ 4. กริยาที่มีรูปไม่เหมือนกันทั้ง 3 ช่อง